สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะมาสอนวิธีการลบตัวนี้ครับออกจากปฏิทินเราครับมันคือการที่เราเข้าเว็บหรือว่าเว็บโฆษณาที่เรากดผิดนั่นเองครับผมแล้วมันจะมี pop-up ขึ้นมาแล้วเราไปกดตกลงครับมันเลย add เข้ามาในปฏิทินของเราแล้วมันแจ้งเตือนรบกวนเรามากครับเราก็สามารถลบได้ดังนี้นะครับเห็นไหมครับทุกวันมันจะขึ้นนะครับไม่ใช่แค่วันนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นอีกครับขึ้นทุกเวลาครับจนเรารำคาญครับมันแจ้งเตือนบ่อยมากเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมจะสอนนะครับคือ เข้าไปที่นะครับดูนะครับนี่ครับผมมันขึ้นแบบนี้เราเข้าไปตรงการตั้งค่านะครับผม การตั้งค่าจากนั้นนะครับเราหาคำว่าปฏิทินครับนี่เลยครับผมปฏิทินเราเข้าคำว่าบัญชีครับเห็นไหมครับคำว่าบัญชีอีกครั้งนะครับหนึ่งอย่างแรกนะครับเราเข้าไปที่การตั้งค่าครับแล้วเข้าไปที่ ปฏิทินครับผม จากนั้นนะครับเข้าไปที่บัญชีครับเห็นไหมครับมันจะมี ปฏิทินที่สมัครรับจากนั้นครับกดคำว่ากดเข้าไปเลยครับข้างในกดอีกครับปฏิทินจากนั้นกดคำว่าลบออกครับหรือว่าลบบัญชีกดลบบัญชีครับ จากนั้นเป็นอันเสร็จสิ้นครับเราก็ไปเช็คดูครับว่าออกไหม เห็นไหมครับออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการก็แสนง่ายครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ